โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาเงินเข้าบัญชีธนาคารจาก AI บนมือถือนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นเว็บไซต์แนวตอบแชทคุยแชทกับ AI แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับเราอยู่ที่วันละ 20 ถึง 30 บาทนะครับ ถอนเข้าบัญชีธนาคารได้โดยตรงเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจลองสมัครตามผมดูได้นะครับ สำหรับเว็บนี้สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถลองสมัครเข้ามาดูกันได้เลย หลักการนะครับในการหาเงินก็ง่ายมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการสมัครเข้ามาตามผมนะ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าต่างคล้ายๆกับผมเลยแบบนี้นะครับ ก็วิธีการในการหาเงินเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมพาไปดูเมนูต่างๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาหาเงินกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ชิปของฉันตรงนี้ก่อนนะ มันจะเป็นส่วนที่บอกรายได้ของเรานะครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถทำเงินได้เท่าไหร่นะอย่างตอนเนี้ยหลังจากที่ผมสมัครเข้ามาเนาะผมก็จะอยู่ในระดับที่เป็นระดับชิปทดลองนะครับ ซึ่งมันไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะเขาก็จะเขียนระยะเวลาไว้ว่าผมสมัครตั้งแต่วันที่ 16 ชิปทดลองจะหมดอายุวันที่ 26 ก็คือ 10 วันเนาะในแต่ละวันผมจะได้รับรายได้ 20-30 บาทนะครับ นั่นหมายความว่า 10 วันเนี้ยนะครับผมทำเงินได้สูงสุดอยู่ที่ 300 บาท ต่ำสุดอยู่ที่ 200 บาท ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหารายได้เพิ่มเติมก็จะต้องซื้อชิปเพิ่มนะครับ ถามว่าซื้อชิปเพิ่มทำไง กดบวกตรงนี้ ชิปนะครับ ณ ตอนนี้มีขายอยู่ 3 รูปแบบก็คือการลงทุนนั่นแหละนะครับ การลงทุนมี 3 รูปแบบนะครับ มี 500 3,000 แล้วก็ 8,000 นะครับ 500 นะครับ ได้รับเงินอยู่ที่วันละ 5-10 บาทนะครับ ระยะเวลา 1 ปีเนาะ นี่ ส่วน 3,000 นะครับ ได้เงินวันละ 40-70 บาท 1 ปีเหมือนกัน แล้วก็ 8,000 ได้อยู่ที่ราวๆ 1-200 บาทนะครับ ก็ ROI เฉลี่ยก็น่าจะประมาณ 1 เดือนนะครับ ประมาณ 20 กว่าวันประมาณนี้เลยสำหรับสายลงทุนนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่สายลงทุนก็ลองเล่นฟรีแบบผมดูก่อนได้นะครับ ในส่วนของการเล่นฟรีเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของยอดเงินกันก่อนว่าตอนนี้ผมมียอดเงินเท่าไหร่นะครับสำหรับยอดเงินนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดของการถอนเงินตรงนี้นะครับ ลองกดเข้ามานะตอนนี้ผมมียอดอยู่ 622 บาทนะครับ แอปเนี้ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 250 บาทนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวพาไปทำเงินกันนะครับ วิธีการในการทำเงินเนาะเราก็สามารถที่จะกดปุ่มเพื่อที่จะเริ่มต้นสร้างรายได้ตรงนี้กดเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นเราเลือกประเทศไทยนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้ หน้านี้ก็จะเป็นการคุยกับ robot AI นะครับ เราคุยอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะพิมพ์คำว่าสวัสดี แบบนี้ เราคุยอะไรกับมันก็ได้นะครับ ไม่มีผลนะ นายชื่ออะไร หรือเราอยากจะถามมัน มีคำถามอยากจะถาม ก็ลองถามดูได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะถามเกี่ยวกับรถยนต์ ที่ยอดนิยม ปี 2024 แบบนี้ 2024 มันก็จะ list อะไรมา หรือถามอะไรก็ได้นะครับ แต่ให้สังเกตด้านบนนะ คือในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเข้ามาถามคำถามหรือพูดคุยกับ AI ให้ครบ 5 ประโยคนะครับ ถ้าครบ 5 ประโยคเนี่ยเราถึงจะได้รับเงินนะ เนี่ยกดอะไรไปก็ได้อะกดนี้ก็ได้อะปึ๊บ พอครบ 5 ประโยคปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวรอดูนะครับ AI มีหลอนๆบ้างนะข้างล่างนะครับ โอเค ตอนเนี้ยมันครบแล้วนะ ครบ 5 ประโยคละ เราไม่สามารถคุยกับมันต่อได้ละ เดี๋ยวเรากดย้อนกลับเลย ทีนี้เราลองกดเริ่มต้นสร้างรายได้ใหม่ จะสังเกตเห็นว่า มันจะคุยกับ AI ไม่ได้ละนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่มันคุยไม่ได้เพราะว่าเหมือนแอปมันเอ๋อนะครับ จริงๆมันขาดอีกอันหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ครบ 5 ละดูรายได้ซะหน่อย โอเค รายได้วันนี้วันที่ 19 นะครับ ก็ยังไม่เพิ่มเข้ามานะ อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสถิติรายได้ของผมนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ในระหว่างที่รอรายได้มันอัพเข้ามาในกระเป๋านะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นหน่วยบริการหรือว่าแอดมินนะ ถ้าใครติดขัดปัญหาลองกดเข้าไปจะเป็นแอดมินคนนี้เลยนะครับ ก็แอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยได้ แล้วก็จะมีระดับสมาชิกด้วยนะครับ ตรงนี้เกี่ยวข้องกับการเติมเงินนะ ยิ่งเราเติมเงินเราก็จะเป็นเลเวลสูงนะครับ แล้วเราก็จะได้รับกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับ ถ้าเกิดอยากจะถอนเราก็ต้องกดบวกตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันให้เลือก e-bank ก่อนเนาะ แล้วก็กดบวก แล้วผมก็เลือกธนาคารที่ผมใช้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะลองถอนดู 550 นะครับ มันจะฟิกการถอนอยู่นะ เราไม่สามารถกรอกได้นะว่าเราจะถอนเท่าไหร่ลองถอน 550 ดูก่อนละกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมสั่งถอนไปแล้วนะ เขาก็บอกว่าเงินจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมง นะครับ ตรงนี้ก็รออย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนนะครับ ก็มีค่าธรรมเนียมด้วยนะ แล้วก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะสร้างรายได้จาก AI chatgpt นะครับ ก็สามารถลองศึกษารายละเอียดได้จากคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ